ในแต่ละปีนะ,นะครูบาอาจารย์ของเราก็เป็นจริงจัดงานบุญวิสาขะเพื่อและนึกคิดถึงองค์พระสมมมาสัมพุทธเจ้าของเราแล้วก็เราก็ทางลหลายได้มาสาธยายได้มาสูตรเพื่อเป็นการสูรบูชานอกจากนั้นเราก็ยังได้ปฏิบัติบูชาอีกด้วยเพราะการบูชานั้นมียูดสองอย่างนนหนึ่งคืออาเมชาบูชา สองปฏิปฏิบูชาคือการปฏิบัติบูชาในบรรดาการบูชาทั้งสองนี้การปฏิบัติบูชานี้เลิศกว่าประเสริฐกว่าการบูชาทั้งหลายฉพราะนั้นเราทั้งหลายจึงได้มาพากันประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์คนนำพาประพฤติปฏิบัติมาโดยความเพียรห้อนปีนี้รู้สึกว่าห้อนเป็นพิเศษ็อดทนสู้สนหลายคนก็ได้เมื่อได้ห้อนหลาย หลายคนก็ยังอดทนสู้ต่อเป็ได้การเป็นกําลังใจนากันสู้ทนต่อไปเนาะสาหรับผู้ที่เฮาจะอยู่ต่อไปเพื่อที่จะให้เหานั้นได้ปฏิบัติตามคอยตามพระสมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นได้บัญญัตินะที่คําสอนของเพิ่นนะตั้งแต่มือเพิ่นปรินิพานเอาก็พากันประพฤติปฏิบัติมาแล้วย้อนหน้าไปนั้นย้อนหน้าไป ก่อนเป็นกรณีผ่านนั้น45,000พัตรูพระเจ้าก็ได้ตัดสองหูในวันเดียวกันนี้คือวันเพ็ญเดือนมาคะนี้ที่กองต้นไม้สี่มหาโพธิ์ที่แควนอุลุเวลาเสนานิคมปัจจุบันนี้ได้ซื้อว่าเป็นเมืองขยาหรือว่าพุทธขยาหลังจากใีพระเจ้าก็ได้ส่งแสดงโดยความ,มนุะห์แสดงทมแก้ปัญหาสัตว์ทั้งหลายใช้เวลาถึง45,000ศัตรา แล้วก่อนจะเป็นปรินิพานเปินก็ได้แสดงทมอย่างหลายๆถ้นั้นเอาทั้งหลายก็มาแล้วนึกคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าฉานั้นมนี้อาตมานะตวกน้อยก็จะได้เอาเนอความบางความนะบางข้อความดีพระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพานนั้นเปินได้ฝากอย่างไรในบทธรรมข้อใดที่มันกล่าวกับพระสารีบุตรว่าสารีบุตรมีสมณะผา,าพมพวกหนึ่งกล่าวแนวนี้ เห็นแบบนีว่าส่วนเวลาที่บุรุษนี่ยังเป็นนุ่มมีผมดํำเกียงประกอบด้วยความเป็นนุ่มแน่นตั้งอยู่ในปฐมวัยก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเสียบแหลมว่องไวยอยู่เพียงนั้นเมื่อใดบุรุษนี้แก่เท่าเมื่อนั้นเขายอมเป็นผู้เสื่อมหมดจากปัญญาอันเสียบแหลมว่องไวสารีบุตรคนนี้เจ้าจะเห็นแนวนั้น เฮานี้บัดนี้เป็นคนแก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ผ่านการวัยมาแล้ววัยของเฮาได้แปดสิบปีสารีบุตรธรรมเทศนาที่เฮาแสดงไปแล้วนั้นก่อโบได้เปลี่ยนแปลงบทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคตก่อโบได้เปลี่ยนแปลงปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคตก่อโบได้เปลี่ยนแปลงสารีบุตร แมนว่าเจ้าทั้งหลายจะห้ามห่าไปด้วยเตียงอันน,น้อยๆสำหรับคนทุพภราภาพความเปลีป่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาอันเสียบแหลมว่งองไวของตถาคตก็บ่มีใดสารีบุตรถ้าผู้ใดจะกล่าวให้ถทึกตรงว่าสัตว์ผู้มีความหลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นในโลกความบ่หลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขเกียรติวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนี้แล้วนั้นผู้นั้นจงกล่าวว่าเหานี้ผู้เดียวเรานั้นคือแต่คนทั้งหลายมันก็คิดว่าสติปัญญาอันเสียบแหลมคงจะหมดไปตามการเวลาเหมือนกับคนทั่วไปแต่พระพุทธเจ้านี้พบเป็นอย่างนั้นปัญญาก็ดีปฏิผ่านในการตออปัญหาอันว่องไวนั้นคําว่าสมัยสมุทธเจ้านั้น บเสื่อมไปเลยพอพระพองค์นั้นเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลแกบ่บรรดาสัตว์ทั้งหลายพร้อมเทวดามารพมทั้งหลายแล้วนั้นแล้วพระพุทธองค์เองก็ถึงจะเพื่อนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณที่ประเสริฐกว่าเทวดามารพมในโลกทั้งหลายนี้แต่พระพุทธองค์เองก็โบสามารถที่จะเว้นใด ความแก่ความเจ็บความตายไปไห้พระองค์ก็ทรงมีความสราทางกายภาพเหมือนคนทั่วไปพระอนุนว่า,นนาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้น่าอาศาัศจรรย์ข้อนี้บบเคยมีมาแต่ก่อนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ผิวผรรนของพระผู้มีพ,พระภาคโบบริสุทธิ์ผุดพองเหมือนดังแต่ก่อนและพระกายก็เหี่ยวแห้งย่อนยานมีพระองค์กงงองไปเบื้องหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนกายเป็นอย่างอื่นไปหมดทางพระจักขุโสตะานะสิวหาและกายาพระเจ้าก็เลยตอบวาอ่านอานน์นั่นต้องเป็นแนวนั้นคือความแก้สรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่มความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความบ่มีโลกความตายมีซ่อนอยู่ในความมีชีวิตอยู่ผิวผ่านจริงบ่บบริสุทธิ์ผุดพองเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวแห้งย่อนยานมีตัวโคดงอไปเบื้องหน้าอินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนไปมดทางตาหูดังลิ่นกายดังนี้และเพื่อนจริงอุทานออกไปกล่าวไปอีกวาเจ้าเอา๋ยความแก่อันซัวซาเอา๋ยความแก่อันสร้างความหน้าหลังเกียรติเอ๋ยกายที่น่าพอใจบัดน,นี้ก็ทึกความแก่ย่าหนีแล้ว แม่นไผจะมีชีวิตอยู่ตั้งห้อยปีทุกคนก็มีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้าความตายบนยกเว้นแก่ไผ่ไผ่มัน,นยำหยีไปหมดทุกคนเอามีบทธรรมที่เหาควรจะพิจารณาอยู่เรื่อยๆก่อนจะนอนหรือก่อนจะหลับในแต่ละมือลรือมือเนี่ว่าแล้วก็เตือนตัวเองอะารยังเพราะเป็นภาษาบาลีโบได้กับว่าเป็นภาษาลาวออกเนาาาื่องเคยยัง เอามีความแก้เป็นธรรมดาจะข้ามพ้นความแก้ไปบ่ใดสอนตัวเองเรื่อยๆเนี่ยในแต่พระพุทธเจ้าเองก็มีความแก้มือนกันแล้วเขาเองจะเหลือบ่เอามีความแก้เป็นธรรมดาจะหลดพ้นความแก้ไปบ่ใดจะข้ามพ้นไปบ่ใดทุกคนเนี่ยก็จะประสบกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต่อไปว่าเอามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเอาจะข้ามพ้นความเจ็บไข้ไปบ่ใด แนไรอยกระสูตรนีเพื่นว่าความแก้มีอยู่ในความเป็นนุ่มหรือเพื่อนวอาอีกสำนวนหนึ่งว่าที่สุดแห่งความเป็นนุ่มเมื่อความแก่มาถึงความแก่เท่าแล้วความเป็นนุ่มก็จะหายไปใสอันตรธานหายไปมดไปอันนี้ข้อคิดที่เฮาก่อนที่จะไข้กวนพิิพิจารณาแล้วก็ต่อไปคือเฮามีความแก่เป็นธรรมดาแล้วเฮามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะหลุดพ้นความเจ็บไข้ไปบ่ด้ตนเือนตนไดน้บาี้โนเฮามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาความหยังความเจ็บไข้มีอยู่ในความที่บ่มีโรคที่สุดน่นความเป็นว่าอยู่ดีบ่มีโรคเมื่อความเจ็บไข้นั้นมาถึงแล้วก็ต่อไปเราจะไหนเฮามีความตายเป็นธรรมดาจะหลุดพ้นความตายไปบ่ด้คือที่สุด่ง ความที่มีชีวิตเมื่อความตายนั้นมาถึงแ้วทุกคนนั้นก็จะมีความตายอย่างนี้เหมือนกันเขาจะหลุดพ้นหรือข้ามพ้นจากความตายไปบไ้างมอกลอกแม็กแลกอย่างนี้จะตายคือกันเบิดนั่นเราจงให้พิจารณาอยู่เั่นซี้ในวันให้พิจารณาต่อไปว่าเราจะต้องได้พัดภาคจากของฮักของพอใจไปของที่ฮักของพอใจทั้งหลายนั้น เขาก็ต้องได้พัดพักจากมันไปจำจากมันไปเมื่อวันเวลานั้นมาถึงก็แน่นอนเนาะเป็นว่าจริงที่พอใจทั้งหลายนั้นคือยังตาหูดังลิ้นกายหรือว่าพูดเสียงกินรสพุทธะหรือทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงแล้วในพิจารณาดีกว่าเฮามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นบ่อเกิดม,กรรม,มีกรรมเป็นพ่อพันธุ์มีกรรมเป็นพวกพ้องมีกรรมเป็นที่เพื่ออาศัยบุคคลก็ทำกรรมอะไรไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเขาจะได้รับผลของกรรมแล้วนั้นนี่คือสิ่งที่จะเตือนตนเองเอให้ตนเองฟังโดยฐานะห้าประการเหล่านี้เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะต้องได้พัดพักจากของข้าของพอใจไปธรรมดาแล้วก็เรามีกรรมเป็นของของตัวเรานี้อันนี้พิจารณาให้ตัวเองฟังกันนี้นะเพราะว่ากายอันความที่เต็มไปด้วยหน้าหลังเกียริเรานี้ที่มาจากเนี้ยมาจากความแก้ทื่อข้อมงามแล้วความแก้ข้อมงาแล้วเป็นหน้าหลังเกียรติหรือหน้าส้นสมหน้าเกียรติบอกพิตาไนเราประจ่าบ้านหนอพิตาไนเป็นตะเบือ ตอนยังนุ่มนี่ก็ใครเด้เนาะเท่ามาแล้วก็โอ้ใจมนเมนผู้ชายกับพ่อผู้ชายเท่าแบบผู้ชายกับลายแบบผู้ใสยผู้หญิงกับพ่อผู้ยิงอายุอายุเน,นี่ยฉะนั้นเป็นว่ากายอันที่หนาพอใจนี้เมื่อรึ้ขความแก่ยำหยีเข้าไปแล้วความแก่สมปีสมปุ้ยใส่แล้กไมนยังก็ไมนยังถนะึงจะมีอายุอยู่เพียง อยู่ตั้งน้อยปีก็ตังก็ย่อมจะมีความเนัน้ความตายเป็นที่ไปในเบนื้องหน้าอาบาฟาว่าไว้ไว้อัลเซาให้ตัวเองฟังแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทําหน้าที่ของความเป็นพุทธ,ธนะนั้นโดยสงบูรณบริบูรณ์แล้วเพื่อทําหน้าที่ของเพื่อนเนว่ยหนเพื่อนว่ากับจุนทาว่าจุนทะในบัดน,นี้และนะเอาเป็นศาสดาบังเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันหนึง่งทำเฮาได้เกาไว้ดีแล้วประกาศไว้ดีแล้วเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากถุก์เป็นไปพร้อมเพื่อความสมงบระงับซื่อวาประกาศไวแล้วโดยพระสมมาสัมพุทธเจ้าอันนึงสาวกทั้งหลายเฮาก็ได้สอนในงูแล้วในสัตรธรรมประมาจรรันอันบริสุทธิ์บริรบรูรณ์สิ้นเสรงจสำหรับเขาสัตว์เหล่านั้นเฮาได้เห็ดแจ่มแจง้ง ได้ประกาศให้เป็นของ,งหายและเฮ็ดให้เป็นของสงเคราะห์เฮ็ดให้เป็นสิ่งประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์พอเพียงเพื่อให้ประกาศไว้ดีแล้วโดยเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจุนทะในบัดนี้้นาเป็นศาสดาที่แก่เท่าหู้ราตีายา,านานบวชดดนมีวัยอันยืดยาวผ่านไปแล้วโดยลำดับจุนทะ ในบัดนี้ที่ขูผู้เป็นเทระผู้เป็นสาวกของเฮาก็ามีอยู่ลว้วนแต่เป็นผู้สาลาดเป็นผู้จูงได้เป็นผู้เก่งกล้าบรรลุธรรมเป็นเครื่องเกษมจากโยคะแล้วสามารถจะบอกสอนสามารถจะคมขี่ถ้อยคำอันเป็นค่าศึกบังเกิดขึ้นแล้วให้สงบหาบขาบโดยธรรมแล้วแสดงธรรมพร้อมด้วยความน่าอัศจรย์ได้ จุนทะในบัดนี้พิ่คูผู้เป็นปานกลางวัดใหม่ผู้ใหม่ผู้เป็นสาวกของเฮาก็มีอยู่จุนทะในบัดนี้พิ่คูผู้เป็นเทระผู้เป็นปานกลางผู้ใหม่เป็นสาวกของเฮาก็มีอยู่จุนทะในบัดนี้อุบาสศกผู้เป็นกคระหัหนุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ผู้เป็นสาวกของเฮา เป็นครหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวผู้บริโภคกามผู้เป็นสาวกของเขาก็มีอยู่จุนทะในบัดนี้อุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นคฤหัขถ์นุ่งขาวห่มขาวประพฤติผมหมจรรย์และพวกที่ยังบริโภคกามผู้เป็นสาวิกาของเขาก็มีอยู่จุนทะในบัดนี้ผมหมจรรย์ของเขาทางก็มั่นคงเจริญแพร่หลายเป็นที่รู้จักของมหาสน เป็นปึก้เพลนพอเพื่อเทว,วดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศไว้ดีแล้วนี่คือพระเจ้าเค่นได้ทําหน้าที่ของพิ่นหลังแกที่พิ่นได้ทําหน้าที่ของพ่นแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามเป็นผู้เดินตาม